ด้วยอีกหนึ่งอุบัติเหตุเลยนะคะ ตำรวจยืนยันถึงเหตุเพลิงไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ไม่กระทบกับคดีฉ้อโกงเงินสจลเนื่องจากตำรวจได้รับเอกสารสำคัญไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่สาเหตุของเพลิงไหม้ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการวางเพลิงค่ะ เนื่องจากไม่พบร่องรอยของน้ำมันในที่เกิดเหตุ โดยคาดว่าจะสรุปสาเหตุของเพลิงไหม้ได้ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ พันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีรักษาราชการผู้บังคับการกองปราบปรามยืนยันว่าเหตุเพลิงไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่และเพลิงได้เผาไหม้เอกสารของธนาคารที่เก็บไว้ชั้นสิบซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุไม่ส่งผลกระทบต่อคดีการยักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลเนื่องจากพนักงานสอบสวนได้รับมอบเอกสารสำคัญในคดีมาเก็บไว้ก่อนหน้านี้แล้ว พลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยนะคะว่าได้สอบปากคำพยานไปแล้ว สี่สิบห้า ปาก ซึ่งรวมถึงพนักงานฉีดยาฆ่าแมลงในอาคารด้วย ส่วนเรื่องการตรวจสอบโครงสร้างเป็นของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยและสำนักงานโยธา ขณะที่สาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้อยู่ระหว่างรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานซึ่งคาดว่าจะรู้ผลไม่เกินหนึ่งสัปดาห์โดยเบื้องต้นมีรายงานค่ะว่าไฟไหม้ที่เกิดขึ้นไม่พบสิ่งผิดสังเกตเพราะหากเป็นการลอบวางเพลิงเพลิงนั้นจะต้องลุกไหม้อย่างรวดเร็วที่สำคัญไม่พบร่องรอยของน้ำมันเชื้อเพลิงในที่เกิดเหตุซึ่งขณะนี้เหลือเพียงการตรวจสอบเรื่องของระบบไฟฟ้าในตัวอาคารเท่านั้นเพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป